สวัสดีครับ วันนี้ก็เอาเทคนิคง่ายๆในการบำรุงต้นไม้ในสวนเรานะฮะ โดยการลงทุนแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แล้วสามารถจะดูแลสวนเราได้ไปเป็นปีเลยนะครับ โดยการใช้แค่จุลินทรีย์ EM แล้วก็กากน้ำตาลเนี่ยนะฮะ แต่ส่วนอันนี้ผมมีกล้วยอยู่ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูด้วย ใช้ EM ตัวนี้เข้าไปหมักช่วย ใช้ความหวานของผลไม้ โดยที่ไม่ใส่กากน้ำตาลนะฮะ เดี๋ยวในนี้ผมจะไม่ใส่กากน้ำตาล เติมน้ำเข้าไปอย่างเดียวนะฮะ ท่วมพอท่วมดีหนึ่งนะฮะ เติมน้ำไปประมาณลิตรหนึ่ง EM นี้ต้องเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ อย่าให้โดนแสงแดด อย่าให้เย็น เก็บไว้ในที่ร่มอุณหภูมิปกติตามที่เขาแนะนำนะฮะสี่ช้อนก็ได้ นี่นะครับ เอาฝามาปิดนะฮะ แล้วไปวางที่ร่มนะครับ ปิดฝาแน่นเลยนะฮะ เพราะว่าเขามีพื้นที่ให้ตัว ส่วนอันนี้เป็นวิธีการที่ผมขยายทั่วไปนะฮะ เอาไปรดต้นไม้ไปปรับปรุงสภาพดินหรือไปหมักเพิ่มเติมหมักผลไม้ในต่ออะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คือขยายหัวเชื้อด้วยการแบบนี้นะฮะ อันนี้คือขวดลิตรครึ่ง เติมน้ำมาแค่หนึ่งลิตร แล้วก็ใส่หัวเชื้อแค่สามใส่หัวเชื้อสามช้อนนะฮะ พอเปิดปุ๊บนี่พุ่งเลย ปุ๊บเพราะว่าตัวนี้มันมีแรงอัดอยู่ ตัวกากน้ำตาลตัวนี้ลิตรครึ่ง ผมก็จะใส่ลงไปสามช้อนเหมือนกัน ใส่ให้เท่ากันนะ ปิดฝาให้แน่นนะครับ มันจะมีพื้นที่อยู่เห็นไหมฮะเขย่าให้มันเข้ากัน อันนี้ผมเติมไปอย่างละสามช้อนนะครับ แล้วก็น้ำหนึ่งลิตร เขย่าให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวมารอดูกันว่าสามวันจะเป็นมันจะเป็นหรือเปล่า ขวดนี้ของตัวมันเองเนี่ย ลิตรหนึ่ง เดี๋ยวผมก็จะทำเผื่อไว้ในนี้ อันนี้ก็เติมน้ำเข้าไปค่อนๆ แล้วก็เติมแค่สองก็พอนะฮะ แล้วเติมหัวเชื้อไปสอง ปิดไว้ให้แน่นๆอย่างนี้นะฮะ ปิดไว้ให้แน่น ไปเก็บไว้ในที่ร่ม ใช้เฉพาะที่เราทำขึ้นมาใหม่นี่ให้มันหมดก่อน อันนี้ก็แค่ฝาในไม่ต้องปิดนะฮะ ปิดแค่ฝานี้พอ มันเปิดดูเลยกันง่าย เดี๋ยววิธีใช้ก็ดูกันอีกทีหนึ่งอีก รอให้เป็นสามวันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ นี่นะครับ ตอนนี้อายุ สามวัน อันนี้แบบปิดฝาสนิทนะฮะ เห็นไหมฮะ ฝาข้างบนนี่บวมเป่งเลย ผมว่าสีอันนี้จะใสกว่า สีนี้ยังขุ่นๆอยู่นะฮะ อันนี้นี่คือวางไว้เฉย ฝาวางไว้เฉยนะฮะ อันเนี้ยปิดแน่นแล้วก็ไม่มีแสงเข้านะฮะ อันนี้ก็ปิดฝาแน่นเลยนะครับ มีฟองมีเชื้อแบบข้างบนอยู่นะฮะ เห็นมีการเปลี่ยนแปลงมีการย่อยสลาย สามวัน ผมเพิ่งทำใหม่เมื่อวาน ฝาวางปิดไว้เฉยกันตัวตัวอะไรมันลงไป ดูนะครับ เห็นไหมฮะ ผมว่าแบบนี้แหละ มันดูดีที่สุดแล้วสำหรับผม อันนี้แค่หนึ่งวันนะครับ อันนี้มาให้ดูครั้งแรกที่ผมทำกันนะครับ ใส่หมดเลยหนึ่งลิตร แล้วก็กากน้ำตาลหนึ่งขวด ตอนนี้อายุเขาสามวันนะ ลองฟังเสียงนะครับ เขามีเสียงด้วย หอมมาก แล้วก็มีเสียงอยู่ตลอดเวลาเลย เราขยายขึ้นมา อันนี้เจ็ดวันนะครับนี่ฮะ สภาพที่เห็นสวยๆแบบนี้ หอมมากๆเลย โอเค ส่วนแบบนี้ที่ใส่ขวดที่ทึบแสงอย่างนี้นะฮะ แล้วก็อากาศถ่ายเทได้ ก็มาดูว่าสีมันออกเป็นยังไงมั่งนี่นะครับ เห็นความแตกต่างนะฮะ อันนี้สีเดียวกันเลย แบบทึบแสงกับแบบโปร่งแสงแบบนี้ แต่ว่าปิดแค่ ปิดให้อากาศถ่ายเทได้ สีเดียวกันเลยนะฮะ แล้วก็สีเดียวกับในถังผม อันเนี้ยมันก็เป็นดี แต่ตัวนี้ที่ปิดไว้แน่นเนี่ย สีมันจะออกเข้มกว่า นี่นะฮะ พอเปิดนิดเดียวมันดัน แรงดันนี่แรงมากเลย ซึ่งดูๆแล้วนะฮะผมว่าไม่ไม่ควรปิดฝาแน่น ปล่อยคลายไว้ อันนี้ห้าวัน แต่ตอนนี้มันกำลังฟักตัวมันเป็นวุ้นด้วยแล้วก็ มีฟอง อันนี้เนี่ยถือว่าใช้ได้เลย นี่นะฮะ อันนี้คืออัตราส่วนที่ผมใช้อยู่ปกติ คือ ครึ่งแก้ว แก้วที่เรากินน้ำพอดีพอดีนะฮะ ครึ่งแก้ว ประมาณแก้วกาแฟหนึ่งแหละ ประมาณแก้วกาแฟหนึ่งที่เรากินกันทุกวันเนี่ยฮะ ตักมาหนึ่งแก้วกาแฟแล้วก็ ตอนนี้เขาเจือจางมาแล้ว เนี่ยเราก็ตักใส่แก้ว ก็สีจะออกประมาณนี้ แล้วก็ ใส่ได้เลยแต่ละต้นหนึ่งนะฮะ ราดไปเลยหนึ่งแก้ว ถ้าต้นเล็กหน่อยแล้วก็ครึ่งแก้ว นี่นะฮะ เนี่ยถ้าเป็นพวกนี้ต้นเล็กหน่อยแล้วก็ใส่ลงไป ครึ่งแก้ว ตักมาแก้วหนึ่งก็ใส่ นี่ครับเห็นไหมฮะ มันงามขนาดนี้ ไม่ต้องไปห่วงว่าเราใส่เยอะเกินไปน้อยเกินไปก็เดี๋ยวผมจะตักให้ดูเลยนะฮะว่าเมื่อกี้ตักไปหนึ่งแก้วกาแฟแล้ว สองแก้วกาแฟ สาม เป็นว่าที่ผมทำไว้ในเนี้ยผมนับแค่สิบสองแก้ว สิบสองแก้วก็คือผมใช้วันละสองแก้วเท่ากับว่าผมได้อยู่ทั้งหมดลดสามวันครั้งนะฮะเท่ากับว่าผมได้ประมาณสิบแปดวัน แต่อันนี้อันนี้นี่คือ เอ่อน้ำหนึ่งลิตร แล้วก็ ในขวดนี้ผมจะตวงให้ดูด้วย เจ็ด แปด ผมนับแค่แปดพอ ก็คือในหนึ่งขวดหนึ่งที่ผมทำเนี่ยนะครับ ที่ใส่ EM ลงไปสามช้อน ใส่กากน้ำตาลสามช้อน ใส่น้ำหนึ่งลิตรเนี่ย เราได้มาแปดแก้วกาแฟ เนี่ยนะครับ แปดแก้วกาแฟ เท่ากับว่าผมใช้ได้สี่ครั้ง เดือนหนึ่งนะครับ ใช้สองขวดครึ่ง ตอนนี้ผมทำมาแล้วห้าขวด จริงๆแล้วมันเยอะกว่าห้าขวด ห้าขวดนี่เท่ากับว่าเราใช้ได้สองเดือนนะครับ นี่คราวนี้ให้ดูในส่วนที่เหลือนะฮะ เห็นไหมครับ ทำไปแล้วห้าขวดนี่หมดไปแค่นี้เอง อันนี้ผมเทเยอะด้วย เนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ มันอยู่ประมาณตรงนี้เนี่ยครับ เนี่ยฮะ เนี่ยเห็นเส้นอยู่นะ ทำไปแล้วได้สองเดือน นะครับ เนี่ย มันลดลงไปแค่นี้ประมาณนี้ เพราะเขาไม่ได้ใส่เต็มหรอก มันลดลงไปประมาณนี้ ทำไปแล้วได้สองเดือน สี่ หก แปด สิบ สิบสอง เนี่ย นี่ทำไปแล้วได้สองเดือน สี่ หก แปด สิบ สิบสอง ได้ปีพอดี เนี่ยนะครับ ก็ เห็นกันแล้วนะฮะ ผมตักตวงให้ท่านดูเลยอย่างละเอียดยิบเลย ว่ามันใช้ได้อยู่ประมาณปีหนึ่งโดยที่ ลดทุกสามวันนะฮะ แต่จริงๆก็ ถ้าใครลดห่างกว่านั้นก็ยิ่งได้ระยะเวลาเพิ่มขึ้นไป เนี่ยนะฮะ อันนี้ที่ผมทำไว้ ครั้งแรก ก็ตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ในช่วงฟักตัว ก็คือช่วงที่เขาเป็นอยู่เนี่ยนะฮะ เห็นไหม มันจะเกิดฟองแล้วก็เกิดฟิล์มขาวๆ แล้วก็มีวุ้น มีวุ้น เนี่ยนะฮะ เห็นไหมครับ จะมีฟิล์มขาวๆ น้ำของเขาจะสวยนะฮะ หอม แล้วก็ จะมีวุ้น วุ้นแบบนี้นะ แล้วก็มีฟองอยู่แบบเนี้ย แสดงว่าเขาฟักตัวเขาไม่ได้ตายนะ ใส่เอาอย่างเงี้ยฮะ ทีละน้อยๆ ค่อยๆทำ เจ็ดวันทำสักขวดหนึ่ง เจ็ดวันทำสักขวดหนึ่ง แค่ร้อยยี่สิบบาทเราก็ใช้ได้ทั้ง ทั้งปีแล้วนะฮะ แล้วก็ผักเราก็สวยงาม เนี่ยครับ ใช้ตัวเดียวเลยตัวนี้เป็นหลัก นานๆถึงได้ใส่ขี้วัวสักทีหนึ่งนะ เนี่ย ผักที่เห็นก็จะ งามๆ ใบงามแบบนี้ฮะ ไม่ได้ใช้อย่างอื่น ที่ผมบอกว่าฟื้นตัวรอบที่สี่ เนี่ย ก็เริ่มสวย นะครับ ให้ดู เนี่ย พวกนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ปกติแล้วผมปลูกไม่เคย ได้หรอกนะ เมลอน ลูกสวยๆ ดูแลด้วยอันนี้อย่างเดียวเลยนะครับ เนี่ยครับดูผัก สดใส สวย ทุกต้นเลยนะฮะทุกต้น นะครับ อันนี้ทีแรกแย่มากแย่มากแต่ผมฟื้น อันนี้ขนาดว่าทำสาวขึ้นมาจากตอมันนะฮะออกดอกแล้วมันควรจะต้องตายแล้ว แต่เราตัดใหม่แล้วก็ฟื้น ผักลอยฟ้าแบบนี้ก็อยู่ได้ของเขา ด้วยตัวนี้นะ ผมดูแลด้วยตัวนี้ทั้งหมด นะครับ ทั้งหมดใช้ตัวนี้ นะฮะ ร่มรื่น สวยงาม นะครับ นี่ดูสิใบ นี่ดูครับ นี่ฮะ ใบเขาใหญ่โตขนาดนี้ เริ่มขึ้นแล้ว เริ่มโต พอใบเขาขึ้นข้างบนเนี่ยเขาเริ่มใบใหญ่ขึ้น เนี่ยดูแลด้วยตัวนี้อย่างเดียวเลยนะฮะ เนี่ยครับเห็นไหม ยอดแตกดีมาก แต่เราเดี๋ยวก็จะเก็บออกนะฮะ ปล่อยให้ไปแตกข้างบนพวกนี้ก็ตัดทิ้งหมด เนี่ย คลิปนี้ก็เท่านี้นะฮะสวัสดีครับ